ดำๆ นี่แหละมันเก่งอยู่เดียวนี่ กับมวลน้อยนี่มันหลายแท้ เป็นเรื่องที่
10 โมงก็ต่อยายแม่นบ่ ต่อเลยนี่ ต่อยายเขียนไปเลยใช่ไหม ว่าแล้วก็ลืมคือเก่าหั่นนี่ สวัสดีจ้า คุณรัตนา กัญญาพันธ์เนาะ มาแล้วหลานน้อย สวัสดีนะจ๊ะ คุณยายสวัสดีค่ะ มาส่งกำลังใจครับ ขอบคุณนะจ๊ะ คุณพ่อวิมล มาส่งกำลังใจเนาะ ก็ถือว่าดีเนาะ แล้วได้หลานเก่ง ยายก็ภูมิใจนำ ขอบคุณนะจ๊ะ คุณแม่สาวทัศนี ด้วยความยินดี นี่บ่เห็นมาทักทายหมู่เลย โอ้ย ชวนัท สวัสดีครับ คุณแม่ไพศาล ดีที่ได้รู้จัก ขอตัวก่อน <coughs> ขอตัวก่อน ได้ดีใจ ยายเห็น <laughs> เขาเจ้าว่า ยายว่า โอ้ย จะแม่นถืก ไปข้างนอก ไปซื้อข้าว อิหยัง ไปซื้อข้าวน้องไกวัน เฮงๆ สบายดีนะคะ มาส่งกำลังแรงใจเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ นั่นแหละ บ่ได้อันนี้ดอกเนาะ ทัศนี ศรีสมยา สวัสดีจ้า หนูแดงเราก็ทักทายคือกันเนาะจ้ะเนาะ ทักทาย ทัศนี ศรีสมยา สวัสดีนะจ๊ะ คุณยาย สวัสดีเพื่อนๆ เด้อจ้า ลาวว่า ก็สวัสดีนะจ๊ะ ขอบคุณ ดีใจ เพิ่มพลังบวกค่ะ ลาวว่า คุณไกรวัน คุณรัตนา กัญญาพันธ์ ส่งกำลังใจจ้าแม่ ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณ หนูแดงไปแล้วบ่ หนูแดง ชวนัท สวัสดีเพื่อนๆ คุณแม่บุญมี ทานข้าวหรือยัง <laughs> เป็นห่วงกันเนาะ ยายกินแล้วได้ ยายหั่น กินข้าวกับทุเรียน หลานน้อย น่ารัก ลาวไปทักทายไพศาล คุณแม่ไพศาลกะ สวัสดีค่ะ ผู้ไปนั่งอยู่ไสบุนี่ <laughs> นั่งเบิดเจอเบิดเจอ <laughs> คุณแม่บุญมี <laughs> คุณทัศนี ประกาศ ประกาศ แวะมา ลาวว่าลาวคิดฮอดหมู่ ขาดบ่ได้ แม่นสิได้หยังบ่ได้หยังก็ซ่าง ขอให้ได้มาคุยกับหมู่ ลาวว่า แม่น ยายก็อยู่ในจุดนั้น ก็เลยว่า <laughs> ขอบคุณมากๆ เลยนะจ๊ะ มีของขวัญแล้ว <laughs> เคยกินคือกันบ่พ่อวิมล ยายมักกินข้าวกับหมากไม้เนาะ มันจะแซ่บกว่ากัน ทักบ่หลาย <laughs> เนาะ กะสิเข้ามาโลด จักไปอยู่ทางใดบัดนี้ โอ้ย ตายแล้ว หาไสก็บ่เห็น <laughs> เหี่ยซ้ำ โอ้ย บ่แม่น เฮาขึ้นเท่าใดได้เท่าใดก็เอา คือเฮามารายงาน มาเว้า มาคุยกับหมู่กับเพื่อนแล้วจั่งซี้เนาะ ที่มันเป็นงานที่เฮาปฏิเสธบ่ได้ก็คือต้องไปเนาะ ก็ไปซ่อยๆ กันซะก่อน <coughs> คุณทัศนี ประกาศ ประกาศ แวะมา สวัสดีครับ สวัสดี คุณยาย คุณสวนัท จันหอมบ่ สวัสดีครับ คุณยาย มา ก็สิมาเร็ว อาจารย์มันบ่สันเข้า คุณนันนา ลาวว่า อันลาวบอกแล้วเด้ แต่ว่าก็ลืมเด้ ไป ลาวก็มาหาแม่ตลอด ลาวก็ได้ <coughs> ก็ โอ้ย คิดฮอดยายบ่ได้ไปเว้ากวนบ่ <laughs> ยายชอบเว้ากวนเด้ <laughs> มันคันบ่หลายก็เวลาฮอดก็ต้องขึ้นเนาะ ขึ้นซะก่อนน่ะนะ <laughs> ฮอดไสก็จั่งว่าฮอดกันเนาะ คันบ่ขึ้นยายก็บ่ วิมล ลาวว่า สวนัทก็ทักทายพ่อวิมล สวัสดีครับ แม่บุญมี ผมมีครับ แม่ก็ดีใจคือกัน ได้เวลาอยู่เนาะ คุณแม่ไพศาล เราก็ <coughs> สวัสดีคุณแม่น คันบ่ว่างเฮาก็ธรรมดาละเนาะ คันมันว่างเฮาก็ซอยๆ กันไป คุณแม่บุญมี สวัสดีพ่อวิมลจ้า จ้า ทักทายรอบห้องนะคะ คุณกนกวรรณ ขอบคุณนะจ๊ะ ที่ให้ คนสวยบ่ได้ไปสวนบ่ คือได้มาหายายแต่เช้าวะ ไกลไปไกลมาก็แวะเด้อ มาทักทายนำยาย <laughs> ก็ขอบคุณหลายๆ เป็นกำลังใจให้ครับ หลานเป็นหนึ่ง ลาวก็ให้กำลังใจคุณแม่ไพศาล ลาวว่า ทุกอย่างเนาะ คันบ่ไปก็เขามาหาก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ เฮาก็ต้องได้ไป โอ้ นัวหัวม่วนกัน ยายเพิ่นมักจั่งซี้ล่ะ มักในจุดนี้ กับหมู่กับเพื่อน ฮักแพงกัน ดีๆ คุณแม่บุญมี ทักทายคุณแม่วิวัน สวัสดีค่ะ ลาวก็ทักทาย บ่ดีใจเนาะ ไก่วัน สวัสดีค่ะ คุณแม่บุญมีลาวก็ทักทาย ว่าจั่งใดก็น้อ ยายคืออ่านบ่ออกวะ
มนต์ดำนี่แหละมันเก่งอยู่เดียวนี่ กับมนต์น้อยนี่มันหลายแท้ เป็นเรื่องขี้
ทุกคนเนาะ ยายดีใจ ที่มีเพื่อนที่ดีเนาะ ขอบคุณนะจ๊ะ คุณยายหลาน <laughs> คึดฮอดเด้ คึดฮอด คึดฮอด กะ อันเฮาได้ลึงได้เคยแล้วก็อยาก โอ้ แวะมาทักทาย มากำลังมารับชมเนาะ จ้า ทักทายรอบห้องนะคะ คุณกนกวรรณ ขอบคุณนะจ๊ะ ที่ให้ กะ แล้วกะคือเฮาก็ต้องการแบบนั้นเลยเนาะ ขอเป็นคนที่เธอรักเด้อ <laughs> อย่าว่างานวันเกิด ยายก็บ่ได้ไปจัดนำ ก็อวยพรนำเนาะ อวยพรนำหลังเด้อ เจ้ากระต่ายน้อย ป้าไปหั้นล่ะเนาะ คุณแม่วันคือกัน ลาวก็เว้าเก่งอยู่ คุณแม่วันก็ได้ คุณทัศนี ศรีสมยานะ คิดว่ามื้อนี้ได้เท่าใดก็เอา ยายว่า คุณยายเอ๋ย อันเฮา แต่บ่รู้เรื่องดอก เฮ็ดไป <laughs> เฮ็ดไป เฮ็ดไปงูปลาปลาไปเนาะคุณยาย มันกับยายหลานบ่คือว่าแต่เปิดก็อยู่หน้าฟีดโลดง่ายเด้ เดี๋ยวนี้คุณแม่ไพศาลคือกัน อยู่ไกลขนาดบ่เห็น บ่ค่อยเห็นเด้ แม่ก็ดีใจคือกัน ได้เวลาอยู่เนาะ คุณแม่ไพศาล เราก็ <coughs> สวัสดีคุณ คันขาดก็บ่ดีเนาะ มาส่งกำลังใจค่ะแม่เขียนจ้า ขอบคุณหลายๆ 10 ขึ้น 10 กับ 16 บ่ลูก ก็บ่เป็นหยังเนาะ คุณไก่วันนะจ๊ะ คุณแม่เสา แสงเนตรเนาะ หนูแดง คุณขอเป็นคนที่เธอรัก เราทักทายหนูแดงจ้า เพื่อนเนาะ กอดเอาเพื่อน เอาหนูแดง เอาแม่บุญมี ไปด้วยกันนะจ๊ะ